ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้น เป็นครั้งแรกที่หลิง fansign ครั้งแรกของหลิงเลยอะ น้องออมอาจจะเคยแต่ว่าหลิงไม่เคย
อ๋อเหรอเดี๋ยวได้ยังไม่เคย fansign
ยังไม่เคย fansign
น้องเคย fansign รอบหนึ่ง ก็สนุกดีได้คุยกับแฟนคลับ fansign อะ
เมาแฟน
เมาแฟน ไว้เจอกัน เดี๋ยวน้องไปไหน
Happy Valentine's Day เองไม่มีหรอ เองไม่มีหรอ ก็ thank you for coming today นะคะ แล้วก็我爱你 I love you ขอบคุณนะคะ ก็ ดีใจมากที่วันนี้ได้เจอ ในวันนี้เป็นวัน Valentine's Day เนาะก็รู้สึกว่าเออมันมีความหมายอีกแบบหนึ่งเป็นวัน special อีกแบบหนึ่งที่ก็แปลก
ตอนนี้นะคะ ก็จะมีภาพยนตร์ เปล่าที่ไปรอดู ไม่ได้แสดงเอง
ถ้าเอาให้หาพี่ต้องตอบว่าตอนนี้หลิงมีภาพยนตร์เรื่องแต่งมั้ง
ทำไมอ่ะอ๋อเลยพูดก่อน ตอนนี้หลิงก็มีภาพยนตร์เรื่องแต่งมั้ง เอา
ดีมากช่วยกันโปรโมทนะคะ
นึกว่าเขาจะตบมุกอะไรอ่ะ นึกว่าแบบ
ก็คือเหมือนโปรโมทแทนกันเลยไง
อ๋อนึกว่า
แล้วก็ฝาก Always Wonder ของออมด้วยนะคะ มันเป็นอย่างนี้นี่เองเข้าใจยังเข้าใจเรื่องยังมันคือสลับกันพูด
ทำไมอ่ะเพื่อ
สลับกันพูด อยากคือเราอยากให้เขาสมองไหล ใช่ ชีเสิร์ฟ
อ๋อ ฝากด้วยนะคะภาพยนตร์แต่งมั้ง
ค่ะแล้วก็ฝากOnly You ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึง Always Wonder แล้วก็ Keep Silent ด้วยค่ะ
เอา
รวมถึง Always Wonder ด้วยค่ะ
แล้วก็ Keep Silent ด้วยค่ะ
มันต้องอย่างนี้ช่วยกันทำมาหากิน tag team
เขาให้ทำอะไรก็ทำทำไปเถอะ
ทำอะไรก็ทำขอให้เป็นคนดีก็พอ
ใช่
แม่เราสอนเราแบบนี้เสมอ
อ่ะโอเคนะทุกคนปรบมือ
ตอนนี้นะคะ ก็จะมีภาพยนตร์ เปล่าที่ไปรอดู
ไม่ได้แสดงเอง ถ้าเอาให้หาพี่ต้องตอบว่าตอนนี้หลิงมีภาพยนตร์เรื่องแต่งมั้ง
ทำไมอ่ะอ๋อเลยพูดก่อน ตอนนี้หลิงก็มีภาพยนตร์เรื่องแต่งมั้ง อ้าว
ดีมากช่วยกันโปรโมทนะคะ
นึกว่าเขาจะตบมุกอะไรอ่ะ
ไม่มีมุก
นึกว่าแบบ
ก็คือเหมือนโปรโมทแทนกันเลยไง
อ๋อนึกว่าจะตบมุก
แล้วก็ ฝาก Always Wonder ของออมด้วยนะคะ
อ๋อมันเล่นอย่างนี้นี่เอง
เข้าใจยังเข้าใจเรื่องยัง มันคือสลับกันพูด
ทำไมอ่ะเพื่ออะไรอ่ะ
สลับกันพูดไง
ไม่ อยากรู้เฉย
คือเรา อยากให้เขาสมองไหล
ๆอ๋อ
ใช่ ชีเสิร์ฟ
อ๋อ ฝากด้วยนะคะภาพยนตร์แต่งมัง
ค่ะแล้วก็ฝากOnly You ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึง Always Wonder แล้วก็ Keep Silent ด้วยค่ะ
เอา เอา
รวมถึง Always Wonder ด้วยค่ะ
แล้วก็ Kiss Silent ด้วยค่ะ
เออ
มันต้องอย่างนี้ช่วยกันทำมาหากิน
อ่า
tag team
เออ
เขาให้ทำอะไรก็ทำทำไปเถอะ
ทำอะไรก็ทำขอให้เป็นคนดีก็พอ
เออ
ใช่ แม่เราสอนเราแบบนี้เสมอ
อ่ะโอเคนะทุกคนปรบมือ
เสื้อสวยมากๆเสื้อตัวนี้หลิงยังไม่มี
ขอโทษได้ไหม ขอโทษได้ไหมอาชู
สวยดีนะคะ ไม่ใช่แล้ว
เจ๊อย่างงอน
จะสีอะไรบ้างเดี๋ยวส่งให้หมดเลย
อ๋อได้ค่ะ เราเปิดโอกาสให้ทุกคนพูดเสมอ โรดิ้งเฮ้ยเขามีสองตัวแล้วอะ ฉันมีตัวเดียว แต่จะหาเรื่องฉันใช่ไหมได้ เจ๊เจ๊
他真的好坏哦。ฮะ เกลือ
ออมทำ สวัสดีค่ะ มาแต่งงานกับใครคะ สปอร์ตผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ สปอร์ตผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ โอ้ นิ้วนี้เลยเหรอ นิ้ว
เธอสวย
ใส่ นิ้วอะไรนะคะ ระวังเลยนะคะ สวยมากค่ะวันนี้แต่งตัวสวยมาก แบบดีแล้ว
สวัสดีค่ะ คลิปใส่คลิปใส่ใจ คลิปใส่ใจคลิปใส่ใจ
ใช่
เขาบอกว่าใส่ทั้ง Keep Silent ทั้ง Always Wonder เลย จะได้ไม่มีใครน้อยใจบอกว่าถ้าใส่ Always Wonder ทั้งหมดก็ไม่น้อยใจค่ะดีใจ อุดหนุนธุรกิจ แป๊บนึงนะคะ คุณเฟิร์นคอง ดื่มน้ำจากขวดที่ไม่ใช่ Keep Silent เอ้ย ดื่มน้ำจากขวดที่ไม่ใช่ Always Wonder ดีกว่า
ตั้งนานเลยไม่เคยอยากได้อยู่ดีๆก็อยากได้
ก็อยู่ดีๆเราเพิ่งมาอินขวดน้ำอ่ะ
โอ้โห
ดื่มน้ำจากขวดที่ไม่ใช่ Keep Silent เอ้ย ดื่มน้ำจากขวดที่ไม่ใช่ Always Wonder ดีกว่า
ตั้งนานแล้วไม่เคยอยากได้อยู่ดีๆก็อยากได้
ก็อยู่ดีๆเราเพิ่งมาอินขวดน้ำอ่ะ
อย่าว่าน้องใช่ไหมอย่าว่าน้อง ให้เลยปะคะให้เลยหรือเปล่า นี่แหละ คิวศูนย์ใช่ไหมล่ะ
เขาอนุญาตแล้ว
ก็แล้วแต่ แล้วแต่ว่าอะไร
แปลว่าอนุญ
แล้วแต่แปลว่าไม่ได้ แล้วแต่แปลว่าไม่ได้
อ๋อ
แล้วแต่เธอแปลว่า ต้องเป็นคำตอบแรกของฉัน สมมุติ
อ่าสมมติ
เราไปเที่ยวได้ไหม
อันนี้คือภาษาน้องออมนะคะ
ใช่
วรรณคำ
เราไปเที่ยวสมมติมีคนมาขอเรา ขอไปเที่ยวได้ไหมคะ แล้วแต่แปลว่า
เอ้ยแปลว่าได้เหรอ
ไม่ได้ ฮะ อะไรนะ
ขอแล้วอ่ะก็ต้องได้ไป ก็ใช่ไง
แล้วแต่
ไม่เข้าใจเนอะ แล้วแต่ก็คือแล้วแต่เราก็คือได้หรือว่าไม่ได้ก็ได้
ก็ถ้าตอบว่าไม่ได้เดี๋ยวมันจะดูงี่เง่าไง
อ๋อแล้วแต่เขา ก็ make sense
แต่คือแล้วแต่ฉัน
โอ้
พี่ขอพี่หลิงได้ไหมได้ไหมคะ
ได้ไหมคะ
ขอเขาขอพี่หลิงได้ไหมคะ
จะให้หลิง เขาขอพี่หลิงได้ไหมอ่ะ
ก็แล้วแต่
เขาอนุญาตแล้ว
บอกก็แล้วแต่ แล้วแต่แปลว่าอะไร
แล้วแต่แปลว่าอะไรอ่ะ
แล้วแต่แปลว่าไม่ได้ แล้วแต่แปลว่าไม่ได้
อ๋อ
แล้วแต่เธอแปลว่า ต้องเป็นคำตอบแรกของฉัน สมมติ
อ่าสมมติ
เราไปเที่ยวได้ไหม
อันนี้คือภาษาน้องออมนะคะ
ใช่
วรรณคำ
เราไปเที่ยวสมมติมีคนมาขอเรา ขอไปเที่ยวได้ไหมคะ แล้วแต่แปลว่า
เอ้ยแปลว่าได้เหรอ
ไม่ได้ ฮะ อะไรนะ
ขอแล้วอะไรก็ต้องได้ไป ก็ใช่ไง
แล้วแต่
ไม่เข้าใจหรอ แล้วแต่ก็คือแล้วแต่เราก็คือได้
ก็อยากจะเป็นแตงกวาควองสินะ เขาบอกว่าชอบน้องออมมากเลยนะคะแล้วสักพักหนึ่งก็ อะไรนะ แล้วเมื่อกี้ก็มาเล่นมุกหยอดพี่หลิงแล้วก็บอกชอบเรานะคะ น้องแตงกวาควอง แตงกวารักของฉัน อยากเล่นอ่ะสามีตีตา รีเมคดิ
เมื่อวานไปเล่นแขนหลังมา น้องออมก็ชวนนะแต่ชวนตอนที่อยู่หน้าประตูแล้ว
ไม่พี่หลิงอะชวนออมชวนพี่หลิงไปแล้วพี่หลิงถ่ายรูปส่งอะไรส่งไปวะอยู่บนลู่วิ่ง
ดีใจด้วยน
เจเจมาออกกำลังกายกันไหมคะ
ทักมาตอนที่อยู่ อันนี้แหละ เออ เจเจมาด้วยกันไหม ไปทันได้ยังไงล่ะ
เขาออกตั้งบ่ายสองครึ่ง เออเขาชวนเธอตั้งแต่เที่ยง แต่วันนั้นใช่แต่ว่า
จริงเหรอ
พี่อยู่บนลู่วิ่งแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เออถ้าเกิดว่าเราอยู่คนละสีกันอยากให้จัดกีฬามวย แล้ว ออมกับพี่
เอาจริงๆพี่ต่อยมวยไม่เป็น
ออมก็ต่อยไม่เป็น
แต่น้องออมชอบเดินมาต่อยพี่ เวลาแบบน้องออมหมั่นเคี้ยวอ่ะก็จะเดินแบบ อย่างเงี้ย
ตัวแข็งอ่ะเหมือนกระสอบทรายเลยค่ะ
พี่ดิวคะ
พี่ดิวคะออมอยากเตะลูกโทษครับ พี่ดิวเตะ
ไม่น่ารอด พี่เป็นโกเหรอ
ใช่ครับ แล้วผมเตะลูกโทษแล้วคุณเป็นโกแล้วผมเตะไปทางขวาคุณกระโดดไปทางซ้ายครับ
นี่เรียกว่าโกที่ไม่มีประตู
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่มันร้องอย่างนี้ปะรู้ว่าหนึ่ง แค่ไหนอดทนนะ เห็นมือสั่นมากเลยใจเย็นๆกัน หายใจเข้านับหนึ่ง ส้มตำเดี๋ยวตำให้ เอาเป็นส้มตำอะไร สีเขียวคือน้ำพริกหนุ่มแล้วก็อ่องปูนี่คือ
ค่ะ ค่ะ อองป
the best
ู อ่า
แล้วมันจะเป็นแบบไข่ในใบตองอะที่มันเผาอะเขาเรียกว่าอะไร
ไม่ใช่ <laughs> ไอ
ไม่ใช่ห่อหมก
ไข่ป่ำ
ไข่ปับ
ใช่ค่ะ
อร่อยมากฟังนะฉันไป
หมดไวจังนะ
ที่ไหนมาวะลำ ที่มันเป็นหมู่บ้านอะแม่กำปองฉันไปแม่กำปองมาแล้วมันมีไข่ปับไข่เยอะมากมันอร่อยมาก
แม่กำปองค่ะ ใช่ อ่า บ๊ายบาย
โหเขาพูด จริงจังมากแล้วตอนเนี้ย หิวอะเนาะ เออเอา ป้อนหน่อย ไม่กล้ากิน ไอ้กัน
ดูอย่างเดียว ไหนดูดูหน่อยดิที่เมื่อกี้ถ่ายอ่ะ
ไม่ทัน
เอาเข้าว่า ใช่นั่งอยู่ห้าคนดูอย่างเดียว
ขอบคุณนะที่ยอมใส่ชุดใหญ่ๆมาหาพวกเราตลอด เธอหน้าเป็นยังไงหรอ แล้วพี่จะเอาชุดคาปิบาร่าไปด้วยไหมคะ
คาปิบาร่าห้ามขึ้นเครื่องค่ะ
ไม่เป็นไรเราโหลดไปก่อนใช่ป่ะแล้วพอถึงหน้างานอ่ะ
เปล่าเขาเป็นคาปิบาร่า
เขาเป็นตัวจริง
ข้างในเขาก็เป็นคาปิบาร่า
เธอโดนกลยุทธ์หมีเนยมาใช่ไหม
ไม่จริงเขาเป็นคาปิบาร่า
ข้างในเขาก็เป็น ค่ะรักมากเหมือนกันนะคะ
ครับ
玲玲，玲玲，อร่อยไหมอร่อยไหม好唔好食？咩嚟㗎？
ข้าวโพด粟米
吓？
粟米
我啊？你
粟米係一種非常好嘅澱粉質。ครับผมทุกคนกินข้าวกันยัง
นิ้วนี้เลยเหรอ
เธอสวมนิ้วอะไรนะคะ สวัสดีค่ะว้าว
อ๋อไม่รู้จะคุยอะไรอะถามคำถามแล้วกันตอบเร็วเลยเนาะ
อ่ะ
อ่ะกบอะไรบินได้
กบอบอบ
ผิดค่ะ กบกินยาวิเศษ
ฉันเคยเจอคำถามนี้สมัยฉันเด็กอ่ะ ต่อมา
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 งูอะไรบินได้
งูเกา
ไม่งูกินยาวิเศษ
งูกิน
แล้วนกอะไรบินได้
นกก็บินได้อยู่แล้วปะ
ไม่มีอะไรค่ะพี่หลิง
คนไทยพูดอะไรก็ได้แต่เลือกที่จะพูดไปเรื่อย
กินไปเลยออมจกเฉยๆ เดี๋ยวก็ต้องได้กินข้าวอะเนาะ อิเตรามาชิ รู้ไหมว่าหลิงเคยแบบเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยนะ
อิเตราชัย
หลิงก็เลยเขียนถูกไหม
ถูกแล้วค่ะ
อ่า เล่าเหรอ
เธอเคยเรียนภาษาญี่ปุ่นเหรอ
ใช่ตอนนี้ตอนเรียนมหาลัยอะไรเงี้ยครูก็บังคับให้ ฝึกใช่ไหมจนหลิงช่วงนั้นหลิงก็คือพูดได้แล้วก็เขียนเป็นด้วย
อยากได้ยินพี่หลิงพูดภาษาญี่ปุ่นนะ
いらっしゃいませ
ว่าแล้ว เก่งมาก เก่งมาก
ขอบคุณครับผม
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่อยากว่าแบบ
เห็นเราหรือเปล่า
เห็น แต่ขอแบบมองใกล้ๆเลยได้ไหม อยากสบตา อยากสบตาพี่หลิงบ้างอะ
ไม่ได้สบตาหรอก
อยากสบตาอ๋อ
39 ครั้งแล้วเหรอ
เราอะเจอกันบ่อย ปะ
เราจะจำได้บ้างไม่ได้บ้างบางครั้งเราก็จำช่วงหนึ่งเราก็จำคนนี้ได้ช่วงหนึ่งเราจำคนนี้ได้
ใช่ นะ
จำสิจำใหม่สิ
จำได้จำได้ปะ จำพี่ได้ปะ
ต้องหา ต้องเอาเคสโทรศัพท์ให้ฉันดูฉันจำได้ว่าคนนี้คือเธอ
อ๋อเหรอ
ไม่งั้นเราเอินมาทองค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่บีที่วันนี้มาหากัน แล้วก็หวังว่าจะได้รับความสุขไปไม่มากก็น้อยนะคะ Happy Valentine's Day ค่ะ
ค่ะพี่อะอยากได้จุ๊บเล็ก
ทำไมอะไรนะ
จุ๊บเล็กน้องออม
จุกเล็กเหรอ
จุ๊บเล็ก
จุ๊บนางฟ้า
จุ๊บเล็กจุ๊บเล็กอย่าลืม photobook นะคะ
ค่ะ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 
เออ